รถสมัยากาศพี่น้องเลยกับปาต้าพี่น้องมาจกกันหน่อกันเดินทางกลับบ้านพี่น้องเลยนั่งรถจากกับน้องสายพี่น้องคนกับสินทางกับเอาอปาต้าพี่เป็นน้องเดินเปน้องสบัยากาศชิลๆกลางทางพี่น้องบรรยากาศดีดีได้พี่น้องไปตาไปนางเนาะปตาเปนไปนางตาหมด ได้ข,าข่าวขนาดเนาะถ้าตัวนี้มัอนอเออันั้นขายอดได้หบอกเมนบอกตัวดำน่งงามตัวหยดตัวดำไม่ดีดำหากระเล็ที่บอก แลนไว้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบบมีคนแซงเแซงบ่ได้เราแซงบ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้งานมัเรื่อตัวนี้นะเอ๊นำลายเทนาน ว่ามันเขาเห็นนะ้าปี๋มไดไม้มันนะข้นนา,นะน,าน,น,น้าปีแนะน้ำถ่วมเบิดพี่น้องเห็นน้าแซงพี่น้องเปน้น้ำนะเน่ยน้ำมาเต็มแลนาะนเจ้าหนี้ทเลทะเลแล้ว,เล,ลวเลยกระวาได้พี่น้องพอมันอยู่ใกล้น,น้ำง่ญ่เนาะแต่มันจะเป็นค่้อยพี่น้องแต่อาบะถว่วเพื่อนกัาเด้พี่นอออ้อ,อ,นนอง อยากได้ดอกบัวอยากได้ดอกบัวได้ดอกบัวใส่สุดเยไดสุดก็เยี่มงามเข้าว่านะนี่นะ้ดนะิเขคองลงไปอันนี้เป็นทะเลลาวเด้วพี่น้อง เรียกซื้อหนึ่งบ้านเพื่อนกวับซุยพี่น้องเอ้ยน้องซุยน้องใหญ่อ่างเก็บน้ำใหญ่อ่างเก็บน้ำพี่น้องของของเมืองจำพรเขตเกตเมืองจำพรเป็นอ่างเก็บน้ำอีไงอีไงที่สุดเลยพี่น้องใหญ่ที่สุดในเขตเมืองแต่ยังไม่อีกอยู่แต่ว่าพอสึงขัญเราสิีไงบ้านนี้มาสั่นนี่น้องนั่นน่ะนี่นั่งไงหอมเข่าดิลูกลูกพูดก่อ บรรยากาศมกราี <laughs> าายนยแรง,รงอากมาเทียรยำแรงเนาะดึงงามี่เห็นน่าดิ้วโอ้ยกองซู้เด้อไก่ขนาดนั้นเรียงว่าเรียงค้ายพี่น้องจุ่มว่าจุ่มขาวอบรรยากาศมัน,นมดีอะไรได้พี่น้องท่นี้นะอรอบแน,น เนีเ่ยบ้านเฮาบดบ่มีนะนี่ได้พี่น้องเฮ็ดได้แต่น้ำเีอย่างเดียวน้ำแซ่งเฮ็ดบ่ได้บ่มีน้ำพี่น้องน้ำบ่หลายน้ำบ่หลายน้ำบ่เพียงพอน,น้ำบ่หลายน้ำ <c oughs> น้ำบ่หลายน้ำคนกับบ่ลาย <c oughs> ไี่เอาจับป่าจ uh. ับหอยหอยปังหอยชลีเนาะหอยชลีหอยปังหลายเกนี่ยยามวันว่างว่างก็วันเสาร์วันศีกร์ก็จะนี่เนี่ยนียแน่เขาจะมาปิกนิกเขาจะสี่เบสเลยได้มาซ้อนใหญ่เลยมาซ้อนสับหลอดได้กับสับโลสองโล อากาศขังขันจะมันด้ดีพ e> ี่น้องเ้ยหยอดมามอเราับอยุดกเห็นครับอิงดิดครับไ้อาาฮ จดลงมือยทางิต่างพักพรลดตามักพรลดพี่น้องซุยฮะป้าเลกไงป้าลาสงการาลาคาสิปอยน้ำลงอันนี้พี่น้องลาคากรมลินในนี้เยอดเป็นหินเป็นยังนำ้ำ อันนั้นคือเฮือกแพพี่น้องย้ำคำย้ำคืนมาเลยเขากำลังปิกนิกเนาะบาตาครับรถพี่น้องฮู้บอว่าเล่นทรายพี่น้องอาวกซีฟอาวกซีฟอาวีฟจ้องเท้าพี่น้องเลยหาซีฟแน่หาซีฟหาซีฟพอดีลอยอันนี้บรรยากาศตอนนี้เป็นวันว่างวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดเนาะ คนไล่ไล่พี่น้องเอ้ยมาเที่ยวเบิ่งนได้พี่น้องมาเยี่ยมมาหย่ามาเที่ยวเบิง่งเที่ยวชมเบิร์นตูบเงินลักล้างสิบสี่ได้ตูบละหมื่นไล้อ่าตูบละหมื่นจะตูบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเบิร์นนี่เบอร์ตั้มก็สามสี่อันแสนพี่น้องสำหรับตูปยังเดียวได้พี่น้องเอ้ยยัยงเอ้ยนะบอเกี่ยวพี่น้อง าสาวบ่อกเขาไปกินน้ำโอ้มีมีบอลยื่นย่างขึ้นี่ไล้ฮะแน่ไหนเกี่ยวคุณนเออพักรถจะเข้าพี่น้องชมบรรยากาศแล้วจะสิเดินทางต่อแม่เดินทางกลับพี่น้องพ่ะรับมาจากบ้านบ่อคำบ่ป้ามินนี่กับปานำหลังมาเพื่อนมารถตู้พี่น้องเซ่อิกับป้าตานำไปรถ แม่รถจักนี่แหละรถจักรก็ได้รถมอไซต์ตั้งคักรถไปน้ำบ่าวบอยเพิ่นเดินทางกลับก่อนพี่น้องแม่เพิ่นไปไปส่งไปส่งอันยายพ่อเนาะไปส่งอาจารย์อาจารย์อยู่ทางทางเชโน่ตอนนี้ก็เลยไปก่อนพี่น้องเดินทางคนละสายได้พี่น้องโขงเมื่อหุ่นเลยทางร้านแม่แซลซามนี่เกล็ดสีเข่าสวรรค์ขตทางทางนั้น ให้เพิ่มปริษัทมารักษาไประชาตัวเมืองเลยป่ะข้าวตัวเมืองเซโน่แล้วก็ลงรักษาอืมงานวัดสะวันให้เห็นเกี่ยวออกมาทางสวรรค์ให้กระโคพี่น้องทะเลสาบงามนี่นะงามนี่นะบุคลม่วนงามพ้นลำม่วนบรรยากาศถูกพื้นพ้นเขามาเล่นนั่นมันมีน้ำดีเนาะว่าแต่ก้าเขาปล่อยน้ำลงไรเวลาสงการนะสงกรสงการเขาจะปล่อยน้ำลงมานี่สงการ โครงการในน้ำมันจะสิา,า,ายตัวนี้น้ำร้ายว่าคือสิรดงอแทนนี่นะพระเจ้าตึกแฮงเห็นบรรยกาดีดีพี่น้องมาเที่ยวม,มาชมมึงเด้อจ้ามาทั้งรางเาแหงก็ดีพี่น้องโอ้ยงามเอริง้อเถิดแหงก็งาม,ม,าท,งามทั้งใหญ่ทั้งยาว,วยนี่เป็นคลองน้ำเขาลงมาอะไ,ไรก็ไรพระเจะมีบ่อระบายนะฮะดิ ทานชองแมนมีท่นาาอนนะฮะทอนหนึ่งท่อใหญ่กัระบ้านต้องมาใส่เขา่าใ,ใส่ฉากกะลีพี่น้องเฮ้ยงามอะลิบอสตันนี้นะมันสูงข้ามันต่ำอย่นี้ก็สิง,งามนะนนมัมนโบมันทงไม่เผ็ดแบบมนไหกันปลา,าถ้าส้มยำแรงนี่ฮะก็สิงามนี่งามแต่ไม่เผ็ด ขาว่าสวยแกงกอกพี่น้องเขามายืนถ่ายรูปน่นี่แหละพ,ล<อ>พลี่น้องเอ้ยแค่ครัวนี่แหละมาอยากก็มายืนถ่ายรูปกันแถวนี่แหละนี่พวกไปรุ่มพวกไปรุ่นหนุ่มสาวเฮาเนาะว,ว่าหนูว่าโซร้ายเนี่ยงามดำบนาแล้วยามดำบนาแล่เขามาเล่นร้ายมันบอมงานดำน้ามันอ่นธรรมชาติเนี่ยขา่ขาวกับข่าวกับเคี้ยวงามดิ<อ>พี่น้องอยู่เดินทางกลับก่อนพี่น้องจา้า พากรลดโอเคแล้วเนาะแหละพาชมบรรยากาศหลังขังซุยพี่น้องขังน้องใหญ่ไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าเจอกันเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ